โย่สวัสดี FC NTC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนถอดกันชนท้ายกระบะนะครับ อันดับแรกเลยเนาะเข้าอันสุดท้ายนะครับ ต้องซื้อก่อนนะ ย้ำว่าต้องซื้อก่อนนะครับ แล้วก็ค้นหาค่านะครับ ใช้หน่วยความจำตัวนี้เนาะ นะครับ ตัว A เนี่ยตัวเดียวนะครับ แล้วก็เลือกค้นหาเลข3นะ ค้นหาเสร็จปุ๊บ มันก็จะขึ้นแบบนี้ เราก็เลือกเป็นอันรองสุดท้ายเนาะ นะครับ กดซื้อก่อนนะครับ กดถูกก่อน นะใส่เข้าไปก่อน แล้วค่อยค้นหาค่า อันนี้ก็เป็นเลข2นะครับ กดปรับแต่งนะครับ กดที่ปรับแต่งเนาะ นะครับ แล้วก็อันนี้นะอันต่อไปนะครับ กดใส่ก่อนนะครับ ย้ำว่ากดใส่ก่อนนะ แล้วค่อย มาค้นหาค่านะครับ เปลี่ยนเป็นเลข1นะครับ แล้วก็แก้ไขเป็น-1นะครับ ผมเห็นหลายช่องสอนเนาะแล้วก็น้องบอกว่าทำไม่ได้ทำไมทำแล้วไม่ถอดนะครับ คุณไม่ได้ติดตั้งก่อนนะครับ ไม่ได้ติดตั้งก่อน มันก็เลยไม่ถอดนะ อันนี้ก็ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยปัญหาหลักๆเลยที่คนทำตามแล้ว กันชนไม่ถอดนะครับ เพราะว่าคุณไม่ได้กดติดตั้งกันชนก่อนค้นหาค่านะครับ เพราะนั้นก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ได้ไม่ได้ยังไงค่อยมาว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้แล้วกันเนาะแค่มาสอนถอดกันชนท้ายเฉยๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้ะ